อ่ะสวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับผม YOKiss นะครับ กับเกม Digimon Rearise เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวนี้จะมารีวิวตัวละครใหม่ที่จะมาในวันพรุ่งนี้นะครับ วันที่อ่าสิบห้า เมษายนนะครับ เวลา สิบ โมงเหมือนเดิมนะครับ โอเค ก็จะมา สอง ตัวนะครับ ก็จะเป็น AncientGreymon กับ AncientGarurumon นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของ AncientGreymon ก่อนนะครับ สำหรับ สอง ตัวนี้มันจะมาคนละตู้กันนะ แบนเนอร์มีตัวเดียวนะครับ ก็คือตู้ละตัว ก็คือถ้าได้ Animation ก็คือได้เลยนะครับ ไม่มี rate ตัวรองนะครับ นอกจากจะไม่ได้เลยนะครับ โอเค ตัวแรกนะครับจะเป็น AncientGreymon นะครับ ตัวนี้ Main Skill จะเป็นโจมตีศัตรูทุกตัว ด้วย damage หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เทคนิคลบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn นะครับ แล้วก็ตัวเองทันทีที่ตายสามารถฟื้นกลับมาด้วย เอช พี ห้าสิบ ได้หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ตัวเองจะรับการโจมตีทั้งหมดของศัตรู สี่ ครั้ง พร้อมกับลด damage ที่ได้รับลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Sub Skill นะครับ ทำ damage หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใส่ศัตรูแบบสุ่ม สอง ครั้ง ครั้งละ สาม ตัวนะครับ มีโอกาสทำให้ติด Poison หกสิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn นะครับ และฝ่ายเรา Power บวก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn เลยนะครับ Passive นะครับ อีกฝ่าย Power Damage Resistance ลบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn นะครับ ฝ่ายเรากันสถานะ Freeze และ Stun นะครับ ตราบเท่าที่ตัวนี้อยู่ในสนาม แล้วก็สีแดงกับสีม่วงได้รับ buff shield ที่สามารถดูดซับ damage ได้ถึง สองพันห้าร้อย นะครับ ตราบเท่าที่ตัวนี้อยู่ในสนาม และเมื่อ เอช พี น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะได้รับผลดังนี้หนึ่งครั้งนะครับ ตัวเองลบสถานะผิดปกติยกเว้น Freeze กับยกเว้น Freeze Stun Face นะครับ แล้วก็ตัวเอง Power บวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถาวร และตัวเอง Defense บวก หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถาวรนะครับ เอช พี แปดพันสี่ร้อย แปดพันสี่สิบสอง นะครับ Power เจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด Defense สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า Speed ยี่สิบเจ็ด Cost สามสิบห้า นะครับ ตัวนี้ก็เก่งเอาเรื่องอยู่นะครับ มันจะเป็นตัวประมาณแบบยืนแท้ง เป็นสายสีแดงที่ยืนแท้งนะครับ ก็คือมันจะแท้งด้วย main skill ของมันนั่นเอง ก็มันจะตีแล้วมันจะได้ ให้ศัตรูตีเราแล้วก็ลบ damage ลงไป เอ่อ ไม่สิ รับ damage ลดลงไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอาไว้สู้กับพวก อ่า พวกโจมตีเทคนิคนะครับ ก็มันจะมี ถ้าโจมตี skill หนึ่งแล้วเนี่ย มันจะลดเทคนิคของอีกฝ่าย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด damage ลงที่ได้รับอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือตัวมันจะถึกมากๆเลย เพราะมันมีโล่ shield ด้วยนะ อ่า มีโล่ shield ด้วย มันก็เหมือนตัว Heavy Leomon ประมาณนึง แต่เป็นสายโจมตีนั่นเอง ถือว่าใช้ได้นะครับ ป่วนใช้ได้ ก็ตายฟื้นด้วยนะ เราวน skill ดีๆ เราโอเคเลยนะ ใส่ plugin ลด cooldown ให้มันเนี่ย มันก็ตายฟื้นตายฟื้นมาป่วนน่าดูเลยนะผมว่านะ อืม แล้วก็นี่อีก sub skill เนี่ยเพิ่ม power เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn เลยนะครับ ก็คือบวกโจมตีไป เหมือนถ้าเราจะใช้มันเนี่ย ผมว่าน่าจะกด skill sup ก่อน แล้วก็ main skill ต่อครับ เพื่อจะได้ตีแรงขึ้นนะครับ อืม โดยรวมถือว่าดีนะครับ ก็เป็นตัว sup สีแดงกับ sup สีม่วงนะครับ ก็ได้ทั้งโลชิลสองสีนะครับ ถือว่าโอเคนะตัวนี้ ก็น่าสนใจนะครับ ใครมีเพชรก็เปิดได้นะครับ โอเค ตัวต่อไปนะครับจะเป็น AncientGarurumon นะครับ <coughs> AncientGarurumon นะครับ ตัวนี้เป็นสีฟ้านะครับ มาคนละสีนะ สีแดงกับสีฟ้า ตัวนี้ก็ main skill จะเป็นโจมตีศัตรูสองตัวด้วย damage หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ การโจมตีนี้ไม่สามารถบล็อกได้นะครับ แล้วก็ตัวเองเทคนิคบวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สะสมได้ถึง เจ็ดสิบห้า นะครับ ถาวรนะ การโจมตีนี้จะ เอ้ย sub skill นะครับ โจมตีศัตรูทุกตัวด้วย damage หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีโอกาสทำให้ติด skill ล็อก หกสิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn นะครับ แล้วก็ฝ่ายเราเทคนิคบวก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn นะครับ อ๋อ จะน้อยกว่า power หนึ่ง turn นะครับ อ่า passive นะครับ อีกฝ่ายเทคนิค อ่า damage resistance ลบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn นะครับ แล้วฝ่ายเรากันสถานะช็อค ปรสิต แล้วก็ error เจ็ด turn นะครับ อืม ครับอ่ะ สีฟ้านะครับ กับสีม่วงนะครับ หลบการโจมตีได้หนึ่งครั้ง เจ็ด turn นะครับ แล้วก็ตัวเองทำ damage ใส่สีแดงได้แรงขึ้น หนึ่งจุดสอง เท่านะครับ แล้วก็ พร้อมกับมีโอกาสสูงที่จะโจมตีใส่สีแดงถาวรนะครับ เอช พี แปดพันสี่ร้อย เอ้ย แปดพันสี่สิบสอง Power เจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบเก้า เอ้ย หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด Defense สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า Speed ยี่สิบเจ็ด ก็สามสิบห้า นะครับ ตัวนี้ก็ เก่งเอาเรื่องนะครับ ตีแรงมากเลย ตี หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สองตัวเลยนะ บล็อกไม่ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ ตีเนี่ยเพิ่ม อ่า พลังโจมตีอีกทีละ ยี่สิบห้า นะครับ ต้องตีสามครั้งนะถึงจะได้ เจ็ดสิบห้า นะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ตีแรงมากเลยนะ ถ้าแบบมีตัวกันดีๆยังไงก็ พวกมีอะไรนะ Critical Guard ยังไงมันก็ตีเข้านะครับ เพราะมันตี damage เต็มๆอยู่แล้วไม่มีคีนะครับ แต่ถ้าติดคีก็จะแรงกว่านี้อีก เป็นตัว damage ที่ตีแรงมาก โอเค แล้วก็ตัวนี้มัน มันน่าจะไปยืนคู่กับพวกสีม่วงนะครับ สีม่วงที่เป็นพวกเทคนิคนะ น่าจะโอเคนะครับ ก็เปิด skill สองก็ได้นะครับ เพิ่มเทคนิคแล้วก็หวด skill หนึ่งเลย ก็ประมาณนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ แล้วก็ไป combo กับพวกเบลเอ็กอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะ พวก อ่า บันโจ เรมอนก็ได้นะ เพิ่มโอกาสคีอะไรอย่างนี้ โดยรวมสองตัวนี้ก็ถือว่าดีนะครับ สรุปก็คือว่าถ้าใคร มือใหม่ที่เล่นตอนนี้นะ อยากจะเปิดก็แนะนำเป็น Ancient Garurumon แล้วกันนะ เพราะมัน เอาไป combo กับสีม่วงที่มีกับตอนนี้ เพราะตอนนี้คนก็มีแต่สีม่วงใช่ไหมล่ะ ก็มีทั้งเบลเอ็กอย่างนี้ แล้วก็มิเลนิมอนอะไรพวกนี้มีสีม่วงกับสีฟ้านะครับ พวก ผู้เล่นใหม่ๆก็จะไม่ทันพวกตัวแดงดีๆนะครับ ก็แนะนำให้เปิดสีฟ้าก่อนแล้วกันแล้วค่อยมาแดงนะ เก่งทั้งคู่นะครับ แล้วแต่จะเลือกใช้นะครับ โอเค อ่ะ ข้อมูลใหม่คือตอนนี้ที่มีเล่นได้ คือมันสามารถ อ่า battle กับเพื่อนได้เลยนะ เหมือนกับ เอ่อ เอา Battle Park มาอยู่ใน ทั้งเพื่อนทั้งกิลด์ครับ อยากตีใครตีได้เลยนะ ก็เดี๋ยวลอง ลอง ลองตีใครดี อ่า ลองตี มั่วๆไปสักคนหนึ่ง ก็เนี่ยครับ มันก็จะให้เราจัดทีม เขาตั้งทีมอะไรไว้ ทีมของ Battle Park ทีมอะไร แล้วก็ไปสู้เขาได้เลย เหมือนวอร์มทีมไปในตัวนะครับ แพ้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็สนุกสนุกครับ ฝึก combo ไปในตัวนะครับ ลองเล่นให้ดูตาหนึ่งนะ ก็เหมือนกันเลยนะครับ ไว้ซ้อมนะครับ ไว้ซ้อม combo อะไรอย่างนี้ แบบเราจัดตัวมาแล้วลองไปสู้กับคนอื่นเขา เราจะสู้ได้ไหมอะไรประมาณนี้ นี่ทีมผมก็ อืม น่าจะพอสู้ได้อยู่นะ สู้ได้แหละ เราพยายามจำ skill นะครับ จำไว้ดีๆ ก็คือเวลาลิลิมอนเนี่ยมันใช้ skill heal อ่ะ อีกฝ่ายจะได้หลบทุกตัวนะครับ ก็พยายามเอา skill ตัวอื่นไปแบบ ไปใช้ให้มันลบ skill หลบ พวก ตีห้าตัวอะไรเงี้ย มันจะฮะ skill หลบไปนะครับ ผมก็จะเล่นประมาณนี้ครับ ไม่งั้นก็เอาตัวดีๆหวดเลยมันจะไม่โดน โอเคนะ เดี๋ยวตู้เปิดน่าจะเปิดพรุ่งนี้นะ ผมมีอยู่ สี่ร้อย เมตร ก็เดี๋ยวมาชมคลิปกันได้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะ ตอนนี้ยอดไลค์น้อยมากเลย ยอดดูก็น้อยเช่นกัน โอเคใครติดตามผมอยู่ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามกันมาครับ สำหรับพวก plugin อะไรเดี๋ยวเรามาดูพรุ่งนี้แล้วกันว่ามันจะมาแบบไหนนะครับ ตอนนี้ก็เอาแต่ข้อมูลตัวละครไปแล้วกัน วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ โอเค ไปแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ